สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันที่หมอชิดเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้พิเศษนิดนึงนะครับมาทดสอบฝีมือนะครับไปที่ศูนย์สอบอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิดนะครับกำลังเช็คชื่อแล้วก็โทรตามพี่ๆเขาว่าอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราก็มีนัดกันอยู่ประมาณเจ็ดโมงนะครับวันนี้เราจะมีหลายโปรแกรมนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์สอบฝีมือนะครับเจ้าหน้าที่ของเราได้เช็คชื่อแล้วก็ให้ใบสมัครคนที่จะมาสอบฝีมืออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงเนี่ยเราจะมีการสัมภาษณ์จากนายจ้างที่ไต้หวันด้วยนะครับอยู่ที่ศูนย์ทดสอบฝีมือเลยนะครับนายจ้างก็วิดีโอคอลตามสัมภาษณ์ตามทางไลน์นะครับผมนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราได้ให้ ทุกคนที่มาทดสอบฝีมือวันนี้ได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมเอกสารไว้ก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมนะฮะเราก็มีการเริ่มนะครับเพื่อจะทดสอบฝีมือแล้วนะฮะณตอนนี้ทางนายจ้างทางไต้หวันเองกำลังวิดีโอคอลตามช่องทางโซเชียลอยู่นะฮะสัมภาษณ์แล้วก็ดูการทดสอบฝีมือของคนงานที่จะไปทำงานที่ไต้หวันนะครับทดสอบงานทดสอบฝีมือนะครับเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจงานไต้หวันนะครับหรือว่าใครที่มีฝีมือแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศแบบไหนบ้างนะครับไปดูกันได้เลยครับผม
ใช้เหล็กม้วน ได้ไหม Till the end, no.